ร่องรอยการขุดถอนต้นปรงภูเขาเป็นภาพที่พบเห็นได้ทั่วไปบนภูด่านผง อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ การขุดแทบไม่เหลือต้นเล็กต้นน้อยให้เห็น แม้จะมีบางต้นที่เหลือรอด ก็ไม่แน่ใจว่าจะยืนต้นได้นานเพียงใด ท่ามกลางกระแสความต้องการต้นปรงภูเขา เพื่อไปประดับสวนและบ้านเรือนกำลังเพิ่มมากขึ้น
ตามที่สำรวจที่เห็นดูๆก็รอยที่ขุดนี่อาจสิประมาณ 3-4 มื้อ เพิ่งเอาไปใหม่ๆอยู่
เมื่อปี 2550 ชมรมรักนิเวศได้ขึ้นไปสำรวจภูด่านผง พบว่ามีร่องรอยการลักลอบขุดต้นปรงภูเขาของนายทุนไปหลายสิบต้น และยังไม่มีหน่วยงานใดที่รับผิดชอบขึ้นไปดูแล ส่งผลทำให้หน้าดินและระบบนิเวศเสียไปเป็นอย่างมาก
ต้นปลงเองนะฮะรากเขาจะมีเชื้อ อะไรฮะพวก จุลินทรีย์ตัวช่วยดึง แก๊สไนโตรเจนจากอากาศไปสร้างเป็นปุ๋ยนะครับเหมือนกับไอ้พวกปมรากถั่วนะฮะคล้ายๆพวกไลโซเบียมในปมรากถั่วตัวนี้ก็จะเป็นจุลินทรีย์ที่อยู่ในรากของต้นปลง เพราะถ้าต้นปลงหายไปเนี่ยความอุดมสมบูรณ์ของดินก็ลดลง
ปัจจุบันการรุกรานได้เริ่มแพร่ขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ จากเดิมที่ชมรมรักนิเวศได้ขึ้นไปสำรวจมีต้นปรงอยู่เกือบ 300 ต้น กับเหลือเพียงแค่100 กว่าต้นเท่านั้น ที่น่าเศร้าไปกว่านั้นก็คือ ต้นปรงภูเขาที่ถูกขุดขึ้นมาแล้ว ไม่สามารถเอาลงไปขายได้ กลับถูกปล่อยทิ้งไว้ให้รอเวลาต้องตายลงไป
ช่วงปี52 53ขึ้นมานี่ต้นปง ถูกคนทำลายไป เกือบครึ่งแล้วครับ ถ้าผมมีผู้มาอนุรักษ์ไว้ ต้นปงผมคาดว่าจะเบิดไปภายในบ่ กี่ปีครับ
ต้นปรงภูเขานับว่าเป็นต้นไม้ที่มีความสวยงาม นิยมนำไปปลูกเป็นไม้ประดับในการตกแต่งบ้าน ทำให้นายทุนมองเห็นถึงช่องทางการทำกินที่ทุจริต และเห็นแก่ตัว โดยการขุดหาต้นปรงภูเขาจากธรรมชาติ เพื่อที่จะไปขายให้กับลูกค้าที่ต้องการต้นปรงภูเขาในการตกแต่งบ้าน โดยไม่นึกถึงผลเสียที่จะตามมาในภายหลังแต่อย่างใด
โดยการเห็นแก่ตัวเกินไปครับที่ทำลายธรรมชาติเพราะแม่นว่าเอาแต่ต้นปงครับ การลำเลียงลงไปนี่ต้องถางทางถางป่า เฮ็ดให้ป่าไม้เฮานี่เสื่อมโทรมหลาย ส่วนสิลากลงไปฮอดรถได้ก็ใส่แรงงานหลายพร้อมก็ตัดไม้ทำลายป่าไปอีก เฮ็ดให้ ธรรมชาติของเฮานี่ ถูกทำลายเพิ่มเติมขึ้นไปอีกบ่แม่นว่าแต่ต้นปงนะครับ
ในทางกฎหมายขบวนการลักลอบขุดต้นปรงผิดกฎหมายถึง 4 ฉบับคือ พระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติ พ.ศ. 2507 พระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ พ.ศ. 2504 พระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พ.ศ. 2535 และพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ พ.ศ. 2535 ซึ่งในกฎหมายทั้ง 4 ฉบับนี้ได้มีมาตรการที่จะจำกัดการทำลายป่าไม้ที่มีความอุดมสมบูรณ์ในทางระบบนิเวศโดยการกำหนดห้ามการกระทำบางอย่างที่จะนำไปสู่การทำลายป่าไม้สัตว์ป่าและของป่าในเขตดังกล่าวทั้งนี้ผู้ฝ่าฝืนจะต้องได้รับโทษทางอาญา
การทำไม้ในสิ่งที่เขาไม่ได้หวงห้ามหรือว่าไม่ได้กำหนดให้เป็น ไม้หวงห้ามเนี่ย ก็จะผิดในเรื่องของการไปกระทำการด้วยประการใดๆ นะในการบุกรุกในการแผ้วถางหรือกระทำการด้วยประการใดๆต่อไม้ในเขตพื้นที่ ป่าไม้
อย่างไรก็ตามในขณะที่กฎหมายไม่อาจไล่ตามขบวนการลักลอบขุดต้นปลงได้อย่างทันท่วงทีทางออกของการดูแลผืนป่าภูด่านผงจึงเป็นภาระหน้าที่ของชาวบ้าน
มันอยู่ตามธรรมชาติของ
ในนามชมรมนักนิเวศที่พวกเขาจะต้องช่วยกันสอดส่องดูแลผืนป่าแห่งนี้เพื่อหวังคืนชีวิตต้นปรงรวมถึงพืชพันธุ์นานาชนิดให้กลับคืนสู่ป่าแม้ต้องเสี่ยงภัยจากการปะทะกับกลุ่มผู้ลักลอบทำลายป่าก็ตาม